เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะลูซี่พาเพื่อนๆนะคะ เข้ามาดูด้านในนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นห้องที่ช่างนะคะกำลังลงมือดูแลรถเราอย่างดีนั่นเองนะ ซึ่งดูเลยนะคะ แต่ละช่องเนี่ยนะคะจะมีช่างอยู่หลายคนนะคะที่ให้บริการนะ เพราะฉะนั้นเสร็จรวดเร็วอย่างแน่นอน อุ๊ย แล้วจะบอกว่านะคะ รถที่เข้ามาใช้บริการนะคะมีทั้งรถปิกอัพนะคะ มีรถเก๋งด้วยนะคะ มีทุกแบบทุกสไตล์นะคะ มาเจอคันนี้สะดุดมากนะคะ เพราะว่าเป็นรถวินเทจ เดี๋ยวกระซิบนิดนึงทุกคนตามมาค่ะ ยางดอกใหญ่ขนาดนี้นะคะ ที่สอการยางก็มีบริการด้วยนะคะ โอ้โห ดูช่างนะคะ เขากำลังแบบดูเลยนะคะ ว่าจะเปลี่ยนแบบไหนดีนะคะอ่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ รถยุโรปก็มาใช้บริการด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าคุณลูกค้าจะขับรถยี่ห้อไหน รถประเภทไหนนะ คุณสามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะ ที่สอการยางประโคนชัย จะบอกว่าเรามีบริการนะคะ ครบวงจร ครบจบที่เดียวนะคะ ทั้งซ่อมทั้งแต่งนะคะ ใครที่สนอกสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะคะสอการยางประโคนชัยนะ ตั้งอยู่ตรงข้ามปั๊มปตทนะคะ มีช่องบริการเยอะแยะมากมายนะคะ ดูพี่ช่างของเรานะคะ มืออาชีพมากๆนะคะ สุดยอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไว้วางใจได้เลยในเรื่องของการดูแลและการให้บริการนะคะ เราดูแลคุณลูกค้าเหมือนคุณเป็นคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ โอ้โห นี่นะคะ ประทับใจมากๆเลยนะคะ ใครเข้ามาใช้บริการทุกคนต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าประทับใจอย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอเจอกับเราได้ใหม่นะคะ ในโอกาสหน้านะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ